นะครับที่จะไปรำถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับของพี่น้องชาวพนมไพรนะครับซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับซึ่งพี่น้องให้การเคารพสักการะและมีงานประจำปีอันยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดสาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขอน้อมสักการะแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนี้ลูกหลานคารวะทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ได้นำทัพศิลปินมารองมาล่ำมาฟ้อนถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทในสำหรับครั้งนี้ขอบุญบารมีของพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทได้โปรดปกปักรักษาทีมงานการแสดงทุกคนเดินทางไปทำการแสดงอยู่ไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทั้งขึ้นเหนือล่องใต้ทำการแสดงอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามแต่ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีงามปรารถนาสิ่งใดในชีวิตก็ขอให้สุขสมหวังดังปรารถนาขอให้หน้าที่การงานกิจการของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์จะเลื่อนลุ่งเรื่องมีแต่คนนับตาถือตาไปใส่มาใส่มีแต่คนนิยมชมชอบให้พี่น้องหักพี่น้องเมตตาตลอดไปเด้อสาธุสาธุสาธุเอาช่วงแรกเป็นการล่ำถวายเสียงครับจากเวทีของระเบียบวาทะศิลป์หลังจากนั้นคงจะเป็นรายการฟอนเอาขออนุญาตเรียนเชิญกันแล้วกันครับทางด้านของวันนี้คงจะเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานได้ล่ำถวายเสียงแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เหมันพ้มจะลมลาง กลายเป็นลมสลา ผ้าเท้า บ่เผาแจ่ม เพ่นบ่ลวงสมัย มีค่าแจ่มเรียงกังบังเบื้องบ่แบ่งไม้ เสียงประคมข้าวลาย ว่าเยี่ยมกายกายสูญบทอุไลวิญญาณ ผ่านเพลิงแต่นานแล้ว แฟนเจ้าเจ้าผู้ฟังเรื่องเอียงหูฟัง ปานฟ้าผ่า หาลังเทือตั้งแต่หมู่เดียวกัน หาลังคนก็ยังว่าตายซ้ำสาอย่าอยู่ยัง ให้มันเปื้อนแผ่นทพี บุพเพสันนิวาสนี้ ไผ่ซองสิมองเห็น เป็นหรือตายอย่าหมายมองส่องอนาคมาอ้าง นอกจากสัพพัญญูจางบ่มีทาง สิหูหลวง เรือตัดอ่าวทะเลหลวงบ่หวังพวงสิลวงมุมพันจมกลปานกลสวง สุมีสักร้อยโลกวง มูเจ้าห่วงยังท้อแสงอยู่แม่เอ๋ยถูกสายแหวนเวียนผิว ต่อหน้าผา ขมานอม มีแต่นอนให้อ้อมขนอมนอนยังปอนเสือ ผิดแต่ว่าบ่มีเมียพอได้เฟียกายลางสะพังเต้นสมินสาง ลมอบใช้ผ่านลา ฟ้ากองฟองฝดพิรุณหยดห้วยห้ำพำโพมฉลมพื้น อายุยืนมาพ่อลอยผู้ชายวังคอย ว่าผมจะได้นพากแม่ อยากเห็นตอนก็เซินเว นำกระแสไปก้าวตาม ทางบ้านบนข่าวโค้ง เพิ่นยังว่าวิริยทุกขมาเจติ คนสลวงทุกใดนั่นก็เพราะความเพียร ตาบาบำเพ็ญพดโมลาชีวิน เจริญขึ้นสองร้อย สาวไป บ่เบาลาย แม่นว่าตายกะสิความลาชีบวงบวงมัน นี่ละพันเป็นบอนยันหวังพึ่งสุขติสำเร็จสารโลจีโบกทำทำเก่า พระจักทุแลเยี่ยมมองไกลได้สว่าง สิ่งต่างๆในโลกนี้ บ่มีได้ดอกแน่นอน สันตัวเจ้า อ่า อาจารย์ จักสองก่อนให้ลูกให้เต้าเอ่อฟ้อนรำถวายนาพระมหาธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับสิ่งใดที่ลูกหลานได้บายได้กราบได้เหตุอย่างลงไปบ่ถือบ่ควรบ่เหมาะบ่สมกะจงอโหสิกรรมให้ลูกหลานอย่าให้เป็นกรรมเป็นเวรเด้อมื้อนี้ลูกหลานล่ำลองเด่นหน้าเวทีไก่คนหักคนหอมคนนิยมสมพรสิบบ้านซาหาบ้านลือลองไปใส่ล่ำไปใส่เว้าไปใส่ไปใจของให้ค่าให้เลือดไหลคือน้ำให้ใสคือแก้วเดินทางไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยอย่าให้พบอันหารอย่าให้พลาดอันหายเด้อสาธุ เอิงจากกำฟ้ากำฝ่ายทางอีสานกินหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา มานี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามในป่า หอกวนอยู่เถิง แม่คนหักย้อยแดดอ่อยหอย ยามแล น้องทำแงงสิอุ่น ใจสับสน ถ้า บ่ลา อายอีกบ่โดน จะกลับมา มนยามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอด บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่เพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสร้างไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวนา นั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลายตา อายเอินสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอาย นั่งเบิ่งแต่ป่า ที่ป่าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่า แต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอินสั่งมา มากับป่าอย่าลืมอาย เด้อ